ไปดูในเรื่องของฟาร์มสุกรนะครับซึ่งถือว่า เป็นแหล่งอาหารอาหารหลักคนไทยนะ
ใช่อาหารหลักเลย
เรื่องเนื้อหมูเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยคณะรัฐมนตรีก็มีการอนุมัติร่างกฎกระทรวงยกระดับมาตรฐานฟาร์มสุกรผู้บริโภคปลอดภัยเพิ่มศักยภาพการผลิตสุกรไทยนะครับโดยกำหนดเป็นแนวทางปฏิบัติที่ดีสำหรับฟาร์มสุกรให้แก่ผู้ประกอบการที่เลี้ยงสุกรขุนตั้งแต่ห้าร้อยตัวขึ้นไปและเลี้ยงสุกรแม่พันธุ์ตั้งแต่เก้าสิบห้าตัวขึ้นไปนอกจากนี้ยังมีการกำหนดวันใช้บังคับตามขนาดและประเภทของฟาร์มสุกร
ครับ ครับ อืม
แต่ไม่ใช้บังคับสำหรับฟาร์มสุกรที่ได้รับการรับรองมาตรฐานการเลี้ยงระบบปศุสัตว์อินทรีย์
อืม
และหมูหลุมที่รับรองโดยกรมปศุสัตว์มีรายละเอียดตามนี้
ครับ
นะครับคือสุกรขุนห้าร้อยถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ตัวหรือแม่สุกร เก้าสิบห้าถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า ตัวจัดเป็นฟาร์มขนาดกลางใช้บังคับเมื่อพ้นกำหนดหนึ่งร้อยแปดสิบวันนับตั้งแต่วันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา
ครับ
และสุกรขุน ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นไปนะครับหรือว่าแม่สุกรขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบตัวขึ้นไปจัดเป็นฟาร์มขนาดใหญ่ใช้บังคับเมื่อพ้นกำหนด เก้าสิบ วันนับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษา
อืม
ซึ่งประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นก็จะช่วยสร้างความมั่นใจความปลอดภัยต่อผู้บริโภคตลอดจนเป็นการป้องกันและควบคุมโรคระบาดในสุกรอย่างมีประสิทธิภาพลดปัญหาผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเพิ่มศักยภาพในการผลิตและการค้าผลิตภัณฑ์สุกรของประเทศ
อืม
คือ เนื้อหมูเนี่ยถือว่าเป็นอาหารหลักของคนไทย
ฮะ ใช่
โดยส่วนใหญ่ นะครับทีนี้การ มีมาตรฐานที่ดีในเรื่องของการ บริหารจัดการฟาร์มเลี้ยงเนี่ย
ครับ
ก็คือเนื้อหมูที่มีคุณภาพ
อืม
ปลอดโรคได้มาตรฐานเนี่ยตั้งแต่ต้นทางเนี่ยพอมาถึงเราเนี่ยก็รับประทานได้อย่างสบายใจ
ใช่ อย่างสบายใจอืม
สะดวกปลอดภัย
ใช่
นะครับ